สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้หนิงมีเมนูแกงสานจ้าพี่น้อง มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ แกงสาน สานแม่ปลูกไว้ข้างบ้าน ข้างกำแพงบ้านนี้เนาะจ้ะ เช้านี้แม่ตัดมาแกงจ้ะ สานกะเอามาแกงคล้ายๆ กันกับหวายเนาะจ้ะ เครื่องปรุงส่วนผสมอีหยังต่างๆ ก็คล้ายๆ กับแกงหวายจ้ะ อันนี้แม่เอาใส่หม้อใส่น้ำไว้ ตั้งหม้อไว้ เตรียมไว้จะต้มเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่แม่จะแกงใส่เนาะจ้ะ มีผักคะหรือว่าชะอมเนาะจ้ะ ผักคะ มีบวบจ้า มีบวบแล้วก็มี อันนี้หนิงบ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นจะมีชื่อเรียกว่าแบบใดเนาะค่ะ แต่ที่บ้านหนิงเอิ้นว่ายอดผักอีโลจ้ะ ยอดอีโลเนาะค่ะ จะมีรสหวานค่ะ มีรสชาติหวาน เอามาแกงใส่หวายใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ แล้วก็จะมีเห็ดขอนขาวค่ะ จะมาแกงใส่มื้อนี้เนาะค่ะ มีผักคะ มียอดอีโล มีบวบ มีเห็ดขอนขาวจ้า เดี๋ยวถ้ามารอรับชมตอนที่แม่แกงสานกันเนาะค่ะพี่น้อง มารับชมกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ แม่ก็จะมาตำข้าวเบือค่ะ ตำข้าวเบือใส่พริกสดจ้ะ พริกสดเก็บจากสวน จากต้นจากสวนจ้ะ ปลอดสาร
ดองเก่งใช่ปะ
ระวังดองเข้าตา <laughs> เอา ระวังเม็ดพริกอันกระเด็นเข้าตาเด้อจ้ะพี่น้อง ตำข้าวเบือใส่กันกับพริกดิบนะจ๊ะ พริกสดจ้ะ คล้ายๆ กับแกงหน่อไม้ แกงหวานนี่ แกงหวายเนาะค่ะ ก็จะมีน้ำยานางค่ะ น้ำยานางเขียวๆ ข้นๆ เหมือนเดิมจ้า มาอีกแล้ว หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม แม่ก็เทน้ำยานางลงไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาละลายข้าวเบือกับพริกจ้ะ ให้เข้ากันนะคะ ละลายข้าวเบือ เพื่อบ่ให้ข้าวเบือจับโตเป็นก้อนเนาะค่ะ เวลาไปแกง โคเลโคเล บี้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  ให้ข้าวเบือแตกจ้ะ อุ้ย น้ำยานางเขียวว่าแม่นน้ำชาเขียวเนาะจ้ะพี่น้อง
ของกินชาเขียวนะ แปบใส่แต่ชาเขียวเนาะ
เอาก็คือเนาะ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือเนาะ คือชาเขียวบ่จ้ะ ชาเขียวผสมข้าวเบือ
สมพริกสมเบือข้าวเบือติ
จ้า แล้วอีกขั้นตอนต่อไปแม่ก็จะเฮ็ดแนวใดต่อจ้ะแม่
ใส่หม้อเหรอวะ
ใส่หม้อบ่ อันนี้แม่ต้มแล้วบ่จ้ะนี่ สานแม่ต้มไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แม่ก็เทน้ำข้าวเบือที่เหลือ เอ้ย เทน้ำยานางที่เหลือลงใส่จ้า
น้ำปลาร้ามาใส่
ปลาร้าค่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าดิบเนาะจ้ะ บ่แม่นน้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะจ้ะ อันนี้แม่จะตักเอาเป็นตอนมาเนาะค่ะ เอาทั้งน้ำทั้งตอนจ้า แม่นบ่แม่ เอาทั้งน้ำทั้งตอนบ่
แต่น้ำมันนี่ละ
มา
หม้อน้อยกรองบ่ได้
หม้อน้อยกรองเอาโตบ่ได้เนาะ เอาแต่น้ำ
อันนี้สานนี่ สานปลูกไว้อยู่เฮือน
เดี๋ยวหนิงจั่งพาไปเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปหนิงพาไปเบิ่งจากต้นสานที่แม่ปลูกไว้อยู่ข้างบ้าน กำแพงบ้านเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วขั้นตอนต่อไปแม่ก็จะเอาน้ำยานางที่แม่ผสมใส่กับข้าวเบือกับพริกมาใส่บ่จ๊ะแม่ แม่นบ่ เทจวกลงไปค่ะ
ต่อไปก็
ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวจ้าพี่น้อง จวกลงไปค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีอีหลอจ้า ผงนัว มื้อนี้แม่บ่ได้แกงใส่ปูใส่ปลา บ่ได้แกงใส่หมูอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง แม่แกงใส่แต่เห็ดกับบวบจ้ะ วันนี้กินแต่ผักค่ะพี่น้อง งดเนื้อสัตว์จ้า <laughs> หม้อก็เริ่มฟดบุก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  สานนี่แม่ต้มสุกแล้วแม่นบ่จ้ะแม่
ต้มสุกแล้ว
รอให้ข้าวเบือสุกบ่ โอ้ย หม้อฟดบุกบุก พอข้าวเบือสุกแม่ก็จะใส่เห็ดใส่บวบลงไปจ้า หยุมพึก หยุมพึกลงไปเลยจ้า เมนูนี้ก็แซ่บบ่แพ้แกงหวายแกงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง ก็โคเลโคเล คนคนโคเลใส่กันจ้า เมนูนี้ใส่ผักอีตู่ ผักหยังแม่
อีตู่ ผักอีเลิศ
<laughs> ต้องอึมก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ตู่
มาเสียงก่อนค่ะ
ผักสะแงะ
อ๋อ ใส่ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ผักคะ ผักสะแงะค่ะพี่น้อง รวมเลยเนาะจ้า รวมผักเลยจ้า นี่ค่ะ ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักสะแงะ ใส่ละ ผักอีเลิศ คือใบน้อยแท้ นี่ค่ะ ผักอีเลิศจ้ะ ผักนางเลิศ หรือว่าใบชะพลูเนาะค่ะพี่น้อง บ้านหนิงฮ้องผักอีเลิศค่ะ ซิมจ้า บัดทีนี้แม่ซิมเบิง ซิมเบิงคือเก่าจ้า แม่บอกว่าแม่แหมคอค่ะพี่น้อง จะต้องแหมแหม หมาดคอตลอดนะคะ โอ้ย หม้อฟดบุกบุกบุก ปากหม้อกะเลอะ
มันข้างต้มสานแล้วมัน
ต้มแล้วหม้อมันผูมบ่แม่
มันผูม
โอ้ แม่บอกว่ายังบ่นัวค่ะพี่น้อง แม่ก็ใส่ผงนัวอีก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกจ้า
ต้มปลาแดกไว้ด้วย
ผงนัวเพิ่ม เอานัวๆ เอานัวๆ ก็เอาผักลงใส่จ้าทีนี้ อะยมพึกลงใส่คือเก่าจ้า นี่ ขั้นตอนสุดท้ายจ้าพี่น้อง เป็นอันเสร็จแล้วจ้า แกงสานวันนี้ เรียบร้อยจ้า แซ่บๆ นัวๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บนัวครัวแม่เปจ้า ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับแกงสานจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับแกงสานกันค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ หิวแล้วเด้อ ข้าวเช้าเที่ยงนี่
จ้าพี่น้อง อันนี้คือลักษณะของต้นสานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเหลือจากที่แม่ตัดเนาะจ้ะ เหลือจากที่แม่ตัดไปแกงเนาะค่ะ กะคล้ายๆ ต้นหวายอยู่เนาะจ้ะ แต่บ่มีหนามเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องฮู้จักอยู่บ่จ้า สาน ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนิงก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจช่องหนิงนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ